สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้ป้ากิ๊กจะพามาปลูกฟักทอง วันนั้นขุดหลุมไว้แล้วนะคะ ขุดหลุมเป็นบอกว่าปลูกแตงกวา แต่ป้ากิ๊กก็ขุดหลุมเผื่อแตงกวาไว้นะคะ รวมทั้งหมดก็สิบสองหลุม แล้วก็ปลูกแตงกวาลงไปแล้ว หลุมที่เราเตรียมไว้ ทีนี้เราก็จะมาปลูกฟักทองกัน เอามาดูกันนะคะ ต้นกล้าก็เตรียมพร้อมแล้วค่ะ นี่คือต้นกล้าฟักทองนะคะ โตมากแล้วค่ะ พร้อมที่จะปลูกละ มีใบจริงหนึ่ง สอง สาม สี่ กับยอดที่จะโผล่นะคะ อันนี้ประมาณนี้ อายุของต้นกล้าก็คือวันนั้นป้ากิ๊กเพาะวันที่สามสิบ สามสิบกันยาหยอดแตงกวาแล้วก็ฟักทองด้วยนะคะ สองอย่าง วันเดียวกันเลย เย็นวันที่สามสิบเราก็ไม่นับละ เราก็นับวันที่หนึ่งมาเลย วันนี้วันที่สิบสามก็สิบสามวันค่ะ ต้นกล้าอายุสิบสามวันก็โตประมาณนี้ พร้อมที่จะปลูก ทีนี้ป้ากิ๊กจะมาคุยว่าถ้าใครไม่เพาะต้นกล้าปลูกเลยได้ไหมได้ค่ะ ก็เตรียมหลุมเหมือนกันอย่างนี้เลยนะคะ เตรียมหลุมเหมือนกันอย่างนี้ อันนี้หมักไว้หลุมที่ป้ากิ๊กเตรียมไว้วันนั้น หกวันกับวันนี้แล้วค่ะ ที่จริงจะปลูกตั้งแต่เมื่อวานนี้ แต่เมื่อวานนี้ป้ากิ๊กปลูกแตงกวาไปแล้ว ก็เลยไม่ได้ถ่ายทำ ก็จะมาทำฟักทอง ปลูกฟักทองให้ดูเหมือนเหมือนกันเลยนะคะ ทีนี้หลุมที่เราเตรียมไว้ อันนี้เป็นฟาง ป้ากิ๊กเอาดินทับอีกทีไม่ให้มันปลิว ฟางทับข้างล่างก็จะเป็นปุ๋ยที่เราเตรียมไว้ เราก็เจาะลงไปแหวกลงไปเลยค่ะ แหวกลงไปให้ถึงดินนะคะ ดินที่เราหมักปุ๋ยไว้นะคะ อยู่ข้างล่าง นี่ค่ะ แหวกถึงละ อันนี้คือดินผสมปุ๋ยคอก ที่เราหมักรดด้วยน้ำหมักชีวภาพ น้ำหมักชีวภาพรดวันเดียวนะคะ ใส่ไปเยอะๆวันเดียว ต่อมาป้ากิ๊กก็รดน้ำธรรมดาไว้ ให้ดินชุ่มชื้น แล้วก็พอดินชุ่มชื้น น้ำหมักก็อยู่ในนี้ เขาก็เกิดการย่อยสลาย ตอนนี้ข้างล่างก็ไม่มีความร้อนเลยค่ะ ใช้มือแหย่ลงไปดู หกวันละ อินทรีย์วัตถุก็พร้อมที่จะเป็นอาหารพืชละ เราก็แหวกแหวกอย่างนี้ ถ้าใครไม่เพาะต้นกล้า ก็ใช้วิธีหยอดเมล็ดนะคะ หยอดเมล็ดลงไปสัก แต่มันเปลือง ถ้าทำอย่างนี้จะไม่เปลืองค่ะ แน่นอนคือได้หนึ่งต้นก็ปลูกได้เลย แต่ถ้าเราทำเป็นหลุมๆแล้วก็หยอดเมล็ด อย่างน้อยๆ เราจะต้องใส่ประมาณสองเมล็ด เพราะว่าเวลาเขาโตขึ้นมาบางทีต้นสมบูรณ์ต้นไม่ต้นไม่สมบูรณ์เราก็จะได้คัด คัดทิ้งออกไปหนึ่งต้นเอาไว้หนึ่งต้น แต่ถ้าเพาะอย่างนี้แน่นอนเลยค่ะ ชัวร์เลย วางเมล็ดไปสองเมล็ดแล้วกลบบางๆ แล้วก็รดน้ำรอเขางอกขึ้นมา พองอกขึ้นมาเราค่อยๆกลบขึ้นกลบขึ้นแล้วก็ปิดหลุม พอโตหน่อยก็ปิดหลุม แต่อันนี้ปลูกได้เลยนะคะ พร้อมละ เราก็จะเอาลงปลูกเลยแบบนี้นะคะ แต่ดินตรงนี้ร่วนซุยมาก เพราะว่าเป็นดินผสม ที่ใส่ใบก้ามปูไปเยอะ เวลา เทออกก็ต้องค่อยระวังระวังหน่อย นี่ค่ะ รากเดินได้ดีมากเลย ถึงก้นละ ลงมาถึงนี่ละ ก็ค่อยๆวางลงไปค่ะ สมบูรณ์มาก แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ เราก็ ใช้ฟาง กลบพร้อมกับดิน ดินที่เราขุดกองไว้นะคะ กลบไปเลย ฟางก็ไม่ต้องเอาออก ไว้ให้เป็นปุ๋ยให้เขา เนี่ยรากก็ รากไม่ช้ำต้นไม่ช้ำนะคะ เวลาเพาะเมล็ดใส่ถุง เนี่ย พร้อมที่จะโตได้เลยค่ะ ไม่กี่วันก็ จะเลื้อย เร็วมาก ปลูกฟักทอง แตงกวาก็เหมือนกันนะคะ แตงกวาเมื่อวานป้ากิ๊กลงไปก็คือ สิบสอง วัน อันนี้ สิบสาม วัน แตงกวานี่อายุเดือนหนึ่งนะคะ ส่องไปทางโน้นเลยค่ะ หกหลุม อายุเดือนหนึ่งจะเริ่มออกดอกละ สามสิบ สามสิบห้า วัน อาจจะมีลูกให้เราเก็บแล้วนะคะ สามสิบห้า วัน แต่ถ้า สี่สิบ วันถือว่าช้ามาก เท่าที่เคยปลูกมานะคะ ป้ากิ๊กลองนับวันดู ถ้าหยอดเมล็ดลงไปแล้วก็นับ สามสิบ วันนี้ดอกออกทันทีเลยค่ะ เร็วมากเลยปลูกฟักทอง เอาไม่ใช่ปลูกแตงกวา อันนี้เป็นแตงกวา แต่ฟักทองนี่ก็จะช้ากว่าหน่อยหนึ่ง ประมาณสัก สี่สิบ วัน ห้าสิบ วัน หกสิบ วัน แล้วแต่พันธุ์นะคะ พันธุ์เบาพันธุ์หนัก มีหลายพันธุ์ อันนี้เราก็จะลองดู ป้ายก็จะเอาเสียบไว้แถวนี้แหละ แต่ว่าต้องไปเขียนเพิ่มว่าเอาลงดิน วันที่ สิบสาม ตุลา อันนี้เป็นวันหยอดเมล็ด เดี๋ยวป้ากิ๊กค่อยเอาปากกามาเขียนเพิ่ม เอาฟักทองปลูกลงหลุมลงดินวันที่ สิบสาม ตุลา ดูซิว่าวันไหนเขาจะออกดอกกี่วัน เห็นไหมคะ สวยงามมากเลย เดี๋ยวขอเวลาปลูกไปสักอีก สองสาม หลุมนะคะ ที่จริงนะ ดูแค่นี้ก็พอเนาะ มันเสียเวลาในการทำคลิป ปลูกเหมือนเหมือนกัน เดี๋ยวทีนี้ป้ากิ๊กจะคุยเรื่องอื่นก็แล้วกัน อันนี้เดี๋ยวก็ รดน้ำ น้ำมาละพร้อมละ รดน้ำให้เข้าไปเลย การรดน้ำฟักทอง แตงกวา เย็นนะคะ เราไม่ต้องรด เช้าครั้งเดียวพอ ฟักทอง แตงกวาเนี่ย แต่ว่าฟักทองนี่เขาไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องใบเท่าไหร่นะคะ แต่แตงกวามีปัญหาเยอะมากเลย เกี่ยวกับใบค่ะ ใบเป็นราน้ำค้าง เป็นจุด เป็นด่าง เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าปลูกแตงกวาอย่ารดน้ำช่วงเย็น เพราะว่าน้ำที่ค้างอยู่ตามใบกลางคืนนะมันชื้น จะทำให้ใบเป็นราน้ำค้าง เพราะฉะนั้นช่วงเช้าถึงบ่าย ช่วงไหนเลือกเวลาใดเวลาหนึ่ง รดน้ำให้เขาให้เสร็จไปเลยค่ะ เย็นก็ไม่ต้องรดละแตงกวา อันนั้นคือการปลูกแตงกวา แต่ถ้าไม่มีเวลาจริงๆ อยากจะรดน้ำตอนเย็น เราก็เอาใส่ขวดนะคะ อย่าไปเอาบัวรดน้ำรดที่ใบเขา เอาใส่ขวดแล้วค่อยๆเทที่โคนต้นเขา อย่าให้ใบเปียกค่ะ ถ้าใบไม่เปียกก็ไม่มีปัญหานะ สวยมากเลยค่ะ โอ้ อันนี้โดน โดนลม โดนน้ำ ใบฟักทองสมบูรณ์มาก เดี๋ยวป้ากิ๊กก็จะปลูกต่อ ปลูกเหมือนเหมือนกันนะคะ ทีนี้การดูแลรักษา ช่วงที่เขาเป็นต้นเล็กนะคะ เราก็ให้ปุ๋ยประเภทไนโตรเจน บำรุงต้น บำรุงใบ น้ำหมักชีวภาพของเรานี่แหละ หรือว่าใครมีฮอร์โมนตัวอื่น หมักพืชผักตัวอื่นก็ใช้ไปนะคะ อย่างวันนั้นป้ากิ๊กหมักใบกระถินก็โอเคค่ะ ไนโตรเจนเยอะ เตรียมละ จะได้ใช้ละ ที่จริงใช้ได้ละ ครบเจ็ดวันละ ก็เอามานี่แหละ ทำเตรียมไว้ให้ผักพวกนี้แหละค่ะ รดได้ แต่พอเขาจะเริ่มออกดอกออกผลนะคะ เราต้องให้ฮอร์โมนอีกตัวหนึ่ง ที่เป็นสูตรตัวหลัง ตัวกลางตัวหลังเยอะ ก็คือมีฟอสฟอรัสโพแทสเซียม เพื่อที่จะบำรุงดอกบำรุงผล ไปเอาที่ไหนป้ากิ๊ก หมักเอาก็ได้นะคะ ไม่หมักก็ไม่มี เพราะว่าเราปลูกผักอินทรีย์เนาะ อาจจะเป็นหมักโปรตีนไข่ โปรตีนจากนมสด ทำง่ายๆนะคะ หมักไม่กี่วันก็ใช้ได้ละ เต็มที่ก็เจ็ดวัน หรือเขาทำแบบสดๆก็มีลองไปหาสูตรดูนะคะ ถ้าปลูกแล้วไม่อยากทำตัวอื่น ถ้าตัวที่ยุ่งยาก ที่จริงมันก็ไม่ได้ยุ่งยากนะ หมักแค่เจ็ดวันเพียงแต่ไปหาฟักทอง มะละกอ มะละกอสุกนะคะ ฟักทองแก่เหลืองเลยนะ แล้วก็กล้วยสุกค่ะ สามอย่าง อย่างละหนึ่งกิโลหมักรวมกัน ใส่กากน้ำตาลกับ อี เอ็ม อย่างละนิดหน่อย อย่างละสามร้อยซีซี นะคะ แล้วก็หมักไว้น้ำห้ากิโล ห้าลิตร หมักไว้เจ็ดวันก็โอเค เอาน้ำมาใช้ได้เลยเกี่ยวกับฟักทอง ทำให้ลูกโตลูกสวยนะคะ ปีที่แล้วป้ากิ๊กปลูกก็โอ้โหลูกเบิ่มเลย เดี๋ยวปีนี้ก็จะลองดูลูก แล้วก็จะอัปเดตให้ดูตอนที่เขาโตหรือว่าออกดอกออกผลนะคะ ทีนี้มาคุยเรื่อง เรื่องผัก ต้นกล้าอันนี้หน่อยค่ะ เมื่อวาน เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าป้ากิ๊ก เพาะเมล็ดผักเนี่ย เราไม่เอาลงถาดหลุมได้ไหม ปล่อยให้เขามีใบจริง สามสี่ ใบแล้วก็เอาไปปลูกเลยได้ไหมได้ค่ะ แต่ว่า เวลาหว่านเมล็ดอย่าให้แน่นอย่างนี้นะคะ ให้บางๆอย่างนี้ค่ะ อันนี้ไม่ต้องลงถาดหลุมนะคะ ป้ากิ๊กหว่านบางๆห่างๆไว้ เริ่มมีใบจริงละ นี่ค่ะ อันนี้คือเรดโอ๊ก ปล่อยให้เขาโตอยู่ในเนี้ย จนมีใบจริง สามสี่ ใบ แล้วก็ย้ายลงปลูก ไม่ต้องลงถาดหลุมนะคะ สามสี่ ใบรากจะเยอะ เราก็เอาไปแซะออกมา แล้วก็เอาใส่ เอาไปปลูกในถุงดำ หรือว่าใส่กระถาง แต่เวลาปลูกเราต้องเอาไว้ในร่มรำไรก่อนนะคะ จนเขาแข็งแรงดี แล้วค่อยเอาออกแดด อันนี้คือการเลี้ยง เลี้ยงผักที่ไม่เอาลงถาดหลุมนะคะ ทุกคนบางคนหลายคนค่ะยังงงอยู่ แต่อันนี้ เราจะปล่อยให้มีใบจริงไม่ได้ เพราะว่าเขาจะไม่โตค่ะ เขาแน่นมากๆเลย เราจำเป็นจะต้องเอาไปลงถาดหลุม แยกเดี่ยวๆไปลงถาดหลุมให้เขามีใบจริง สามสี่ ใบ แล้วค่อยแซะเอาไปปลูก อันนั้น ปลอดภัยดีค่ะ ปลูกในถาดหลุมนี่ก็สบายดีนะ เวลาเอาไปปลูกแล้วจะ จะทำให้ผักของเราไม่ชะงัก แซะออกไปทั้งเบ้าทั้งหลุม แล้วก็เอาใส่ถุงดำหรือใส่กระถางตากแดดได้เลยค่ะ อยากเอาออกแดดก็ออกได้เลย เพราะว่าช่วงที่เลี้ยงอยู่ในถาดหลุมนะเขาโตแล้วแข็งแรงดีแล้ว แล้วถาดหลุมเราก็ต้องเอาออกแดดได้แล้วนะคะ จนเขามีใบจริง สามสี่ ใบก็สามารถที่จะปลูกต่อได้ คงไม่งงเนอะว่าทำไมต้องปลูกในถาดหลุม ก็เพราะว่าต้นกล้ามันแน่นเกินไป สำหรับคลิปนี้ ก็ไม่มีอะไรมาก ขอจบเพียงแค่นี้กันแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ